โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย เบอร์แรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของเงินเทวดาใครก็อยากได้ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเงินเทวดาใครก็อยากได้งวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา ชุดสามตัวเด่นมีสอง สาม หกชุดเดียวนะครับ ชุดสองตัวบนชุดเด่นก็จะมีสาม หกกับสาม สอง ชุดสามตัวรอง มีห้า สาม สอง ห้า สาม แปด หก สอง ห้า และหก สาม แปดนะครับ ชุดสองตัวล่าง ชุดเด่นก็จะมี สี่ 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 แปดและสี่ เก้านะครับ ชุดสองตัวกันบนล่าง มีหนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง ห้า สาม สี่และสาม แปดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของคู่โต๊ดบน สำหรับคู่โต๊ดบนงวดนี้นะครับให้มา มีหนึ่งห้ากับหนึ่งหกนะครับ เป็นคู่โต๊ดบนหรือว่าชุดสองตัวบนนะครับ ถ้าชอบก็กันไว้ทั้งบนล่างก็ได้นะครับตัวเลขน้อยคู่น้อยหาง ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของหนุ่มตาคลี สำหรับหนุ่มตาคลีงวดนี้นะครับให้วิ่งบน ให้วิ่งแปด หรือว่าเด่นแปดนะครับ จับชุดสามตัวมาให้ ชุดเด่นหรือว่าชุดฟันธง มีศูนย์ แปด เก้า ศู นย์เก้าแปด แปดศูนย์เก้า แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์แปด และ เก้าแปดศูนย์ นะครับ เป็นตัวเลขชุดเดียวหกกลับนะครับ ข้างๆกันฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุดเบิ้ล มี หนึ่งหนึ่งแปด สองสองแปด หกหกแปด และ เก้าแปดแปด นะครับ ชุดสามตัวรองมี ศูนย์หกแปด ห้าสองแปด และ หกหนึ่งแปด นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของซื้อหวยยังโยม หรือว่าเลขน้อยนะครับสำหรับเลขน้อยงวดนี้นะครับ ให้ชุดสามตัวมามี สี่ห้าเก้า กับ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ชุดสองตัวมี ห้าเก้า เก้าศูนย์ และ ศูนย์หก นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ